กล่องสีดำนะคะที่ตั้งตระหง่าตรงหน้าของ A แบบนี้นะคะสีดำดูคลาสสิกดูขลังมากนะคะนี่ก็คือ Forerunner สองสี่ห้า Music อยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวเอจะ unbox เปิดมานะคะ อันนี้มาเป็นเซตเลยนะคะ แทนแทนข้างในเป็นแบบนี้ค่ะฝากล่องนะคะเขียนว่า Forerunner for all runners แล้วก็ในกล่องภายในกล่องของ A นี่ได้เป็นนี่ค่ะ อันนี้ Forerunner สองสี่ห้า Music นะคะ แล้วก็มี bib ของ Garmin ด้วยที่ติด bib อันนี้กล่อง แล้วก็ที่คาดเอวนะคะอันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ มีชื่อ A ด้วยนะคะ เอ บี ซี ปทุมมาศอันนี้ต้อง ถือว่าชอบมากๆเลยนะคะส่วนตัว ส่วนตัวเรือนของนาฬิกานั้นนะคะเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูเลยบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้เรายังไม่พูดถึงสเปคเราจะมา unbox ให้ดูก่อนว่าลักษณะ รูปร่างมันเป็นยังไงนะคะเรียกง่ายๆว่ามาอวดเฉยๆแล้วกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอลกำลังจะเอาออกมาก็คือตัวเรือนนะคะ แต่ประทับใจกล่องมากกล่องดีมากทำดีมาก นี่ค่ะสัมผัสแรกที่เอรู้สึกได้นั่นก็คือ น้ำหนักที่เบาหน้าจอเป็นสี ไม่ใช่ขาวดำนะคะเป็นสีเหมือนเดิม เหมือนตัวเก่าสองสามห้าวัสดุที่ใช้ก็ดูทนทานดีนะคะแล้วก็เบาค่ะ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากกำลังพอดีมือของ A แบบนี้เลยเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ดูเลย จะได้รู้ๆกันไป เอามาอวดเอามาอวดไอตัวสายเนี่ยมันยืดๆนะมันเหมือนกระชับแล้วว่าเวลาโดนเหงื่อไม่น่าจะเหนอะ เพราะว่ามันเป็นริ้วๆๆๆอยู่แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ปุ่มก็ประกอบด้วย ด้านนี้สามปุ่มด้านนี้สองปุ่มเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมใส่แล้วเท่ไหมยิ่งสีดำนวลยิ่งดูเท่ใหญ่เลย ก็สำหรับคนอื่นแพ็กเกจไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ของ A ก็จะมีเนี่ย fit belt มาด้วยเดี๋ยวจะใส่ <laughs> ก็ ชอบมากส่วนตัวชอบมาก นี่ค่ะ สองสี่ห้าเจ๋งจริงๆค่ะ ดูคลิปหน้านะคะคลิปต่อไป เอจะมารีวิวว่ามันแตกต่างจากสองสามห้ารุ่นเก่ายังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะคลิปนี้มาอวดเฉยๆค่ะว่าเรามี Garmin สองสี่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ